วัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอู นะคะสระอูจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะนะคะ เอาพยัญชนะใส่เข้าไปอันนี้ตัวอะไรคะหอหีบนะคะหอหีบเราจะอ่านว่าหออูหู หออูหูนะคะเก่งมากค่ะ เปลี่ยนต่อไปนี่ตัวอะไรคะ นอหนู นอหนูนะคะอ่านว่านออูนู นออูนูนี่ตัวอะไรคะชอช้างเก่งมากค่ะชอช้างนะคะ เราก็จะอ่านว่าชออูชูชออูชู เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะทอทหารนะคะ เราก็จะอ่านว่าทอ อูทู ทอ อูทู ตัวต่อไปนะคะนี่ตัวอะไรคะ รอเรือเก่งมากค่ะรออูรู รออูรูเก่งมากค่ะนักเรียนไปฝึกทบทวนนะคะในแบบฝึกหัดเดี๋ยวครูจะให้ไปอ่านนะคะ